เราได้ pickaxe บัตรเดบิตครับโอ้นี่ใส่แล้วยังรอเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอะไรโผล่มาเนี่ยเดี๋ยวเดียวไม่ เอาเลยครับจะเกิดอะไรขึ้นถ้ามีระดับความยากแบบมหาเศรษฐีเพิ่มเข้ามาในเกม Minecraft โอเคครับเพื่อนๆบนหน้าจอเรามาเขียนว่าให้เก็บเงินหนึ่งล้านบาทเพื่อที่จะชนะแล้วเงินเราจะเอามาจากไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราลองต่อยนี่ดูครับโอ้โหต่อยหญ้าต่อยดินก็ไม่ได้เงินเลยนะครับเนี่ยหรือว่าเราต้องตัดไม้ครับเดี๋ยวผมลองตัดไม้ดูนะครับอุ้ยเพื่อนๆตัดไม้ก็ยังไม่ได้เงินอยู่ดีแล้วเราต้องทำยังไงถึงจะได้เงินละเนี่ยอย่าบอกนะเราต้องไปขุดเหมืองหรือเปล่าเราถึงจะได้เงินโอเคครับเพื่อนๆตรงนี้มีเหมืองพอดีเลยนะผมจะทำการทำโต๊ะ craft นะครับผมเรียบร้อยสิ่งที่เราต้องการก็คือ pickaxe หนึ่งอันครับแล้วก็ขวานครับผมโอเคทีนี้ครับเพื่อนๆเราลองขุดหินดูขุดหินมันจะได้เงินหรือเปล่าครับเนี่ยปึ๊บอุ้ยนี่ไงเพื่อนๆโอ้ขุดหินมันได้มาแค่สิบห้าบาทเองโอ้โหสามสิบบาทครับเพื่อนๆขุดหินได้ทีละสิบห้าบาทแล้วชาตินี้มันจะขุดได้ไหมเนี่ยอุ้ยเราเจอทองแดงแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองอัปเกรดเป็น pickaxe หินดูนะครับ pickaxe หินครับผมนี่เรียบร้อยเราได้ pickaxe หินแล้วนะครับทีนี้เราลองขุดทองแดงดูดีกว่าว่ามันจะได้สักกี่บาทครับตอนนี้เรามีเจ็ดสิบห้าบาทขุดไปฟืบอู้ทองแดงได้เงินเยอะครับผมทองแดงได้ทีละสามร้อยเลยจัดไปสิครับรวยมีเงินครบ หนึ่งพัน บาทแล้วเฮ้ยเดี๋ยวมันขึ้นข้อความอะไรมาครับเนี่ยมิสเตอร์บีสได้ให้รางวัลเราและเราชนะได้เงินอีก สองพันโอ้ เหมือนเราได้โบนัสอยู่ดีๆเราก็ได้เงินเพิ่มนะครับแต่ว่าเหมือนเราต้องขุดเงินให้ได้ ห้าพัน บาทใช่ไหมเนี่ยเราถึงจะได้ของสุดพิเศษอุ้ยเหมือนตอนนี้ใกล้จะได้แล้วนะครับเพื่อนๆเพราะตรงนี้ทองแดงเยอะมากอีกชิ้นเดียวปึ๊บได้ ห้าพัน บาทแล้วเราได้อะไรเนี่ยเราได้ pickaxe บัตรเดบิตครับเพื่อนๆโอ้ pickaxe นี้มันทำอะไรได้เนี่ยขุดแล้วมันจะรวยหรือเปล่าเพราะมันเป็น pickaxe บัตรเดบิตเดี๋ยวลองกับหินดูนะครับจัดไปเฮ้ยเพื่อนๆครับมันขุดได้เร็วมากครับนี่ไงโอ้โหปั๊มเงินได้เลยโอ้โหแป๊บเดียวตังมาทะลุทลานมากครับโอ้โหแล้วมันไม่มีวันพังด้วยนะครับ pickaxe บัตรเดบิตอันนี้นี่ไงมันเขียนว่าเราจะได้เงินเพิ่มด้วยนะครับโอเคอย่างนี้เราขุดทองแดงได้แบบรวดเดียวเลยหรือเปล่าเนี่ยจัดไปครับโอ้ขุดเร็วขึ้นมากเลยครับเพื่อนๆโอ้เรามีตังจะครบหมื่นหนึ่งแล้วนะจัดไปสิครับผมเก็บไปเดี๋ยวก็ครบหมื่นหนึ่งแล้วครับโอเคหมื่นหนึ่งแล้วเดี๋ยวนะเพื่อนๆครับอันนี้มันให้เราเสี่ยงดวงเหรอเนี่ยระหว่างเราจะ double เงินของเราถ้าเกิดเราทำสำเร็จเงินเราก็จะ double เลยนะครับแต่ว่าถ้าไม่สำเร็จเงินเราจะเหลือศูนย์บาทโอเคมันต้องใจใจหน่อยครับ double ไปครับผมเรียบร้อยหูเงินเราขึ้นมาเป็น สองหมื่น แล้วซึ่งขั้นตอนต่อไปเราต้องเก็บตังค์ให้ครบ ห้าหมื่น นะครับเพื่อนๆแต่ว่าตอนนี้เรายังมีแค่ สองหมื่น เองเรา double อีกทีนึงจะกลายเป็น สี่หมื่น และเก็บตังค์อีกหมื่นนึงดีกว่าขอให้มันติดเถอะสาธุ double ครับผมเอ้าตังค์เหลือศูนย์ซะแล้วไม่ เรา double ผิดพลาดครับผมโอ้โห ต้องมานั่งเก็บตังค์ใหม่หมดเลยแต่ไม่เป็นไรครับตรงนี้หินเยอะจัดไปสิครับรัวๆครับผม โอเคครับเพื่อนๆผมเก็บตังค์มาจนครบหมื่นหนึ่งแล้วนะ double อีกสักทีสิจัดไปครับไม่ตังค์เหลือศูนย์อีกแล้วต้องมานั่งเก็บตังค์ใหม่ตรงนี้ทานเยอะครับจัดไป โอเคครับมีตังค์ ห้าพัน แล้วนะครับเรา double แค่ทีเดียวก็พอจัดไปครับผม double เป็นหมื่นหนึ่งทีนี้เราต้องเก็บตังค์อีกสี่หมื่นเก็บเองก็ได้ครับผมไม่อย่างนั้นเนี่ยคงไม่เหลืออีกแน่ๆเลยเพื่อนๆครับรู้สึกว่าข้างล่างนี้จะมีหินกับแร่เยอะมากอาจจะทำให้เรารวยขึ้นก็ได้โดดลงไปเลยครับผมจัดไปเว้ยลงน้ำโอเคอู้เดี๋ยวเดี๋ยวนะไม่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  creeper มาอย่ามายุ่งกับเราอ๋อ ยอุ้ยตรงนี้มี iron ด้วยครับ iron จะได้กี่บาทครับเนี่ยโอ้ iron ได้สองร้อยบาทเลยนะครับจัดไปรวยครับผมเราเน้นขุดแร่เป็นหลักนะครับเพราะว่าขุดแร่เนี่ยมันทำให้เราได้เงินเร็วอุ้ยเหมือนเราจะเจอทองแล้วทองจะได้เงินเยอะกว่า iron หรือเปล่าผมว่าน่าจะได้เยอะแน่ๆเลยอุ้ยทองได้เงินเกือบ หนึ่งพัน บาทเลยนะครับต่อชิ้นโอ้ขาดอีกเท่าไหร่เนี่ยยังขาดอีกเยอะเลยนะครับกว่าจะครบ ห้าหมื่น โอเคเราเก็บไปเรื่อยๆครับผมจัดไปรัวๆครับรัวๆนั่นไงข้างหน้ามีเหล็กครับจัดไปครับเอ้ย skeleton ไปครับผมรัวๆเหล็กอีกแล้วเจอเหล็กอีกแล้วครับจัดมาเรียบร้อยอุ้ยตรงนี้มีทองโอเคเก็บมาให้หมดครับขุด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 โอเคตอนนี้มี สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะครับเพื่อนๆโอ้โหตรงนี้เหล็กก้อนโตเลยจัดไปสิครับผมฟึบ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 โอเคครับตอนนี้มี สามหมื่น บาทซะแล้วอุ้ยเหมือนข้างล่างจะมีเพชรด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีแร่เต็มเลยผมว่าไอหินพวกนี้เนี่ยมันน่าจะรวยกว่าหินธรรมดาที่เราอยู่ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราจะลงไปในนั้นกันแต่ไหนๆเราก็มีแร่แล้วผมขออัปเกรดอาวุธของผมก่อนแล้วกันครับ ไปเตาเผาสิบเตาเผาครับผมใส่ถ่านเข้าไปครับเราเผา iron แบ่งเผาเลยทีเดียวสิบเตานะครับเพื่อนๆจะได้เร็วๆโอเคสิบเตาเผาเสร็จแล้วเราเก็บแร่มาครับผมแต่ละอันเก็บไปฟึบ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 โอเคครับประมาณนี้แล้วกันจัดไปครับหมวก iron กางเกง iron รองเท้าก็ชุดเกราะสักหน่อยโอเคครับผมดาบด้วยที่ขุดครับโอเคใส่เข้าไปหมดเรียบร้อยครับผมทีนี้ครับเพื่อนๆไปขาดตังค์อีก สองหมื่น ไปหาด้านล่างกันดีกว่าเราต้องโดดลงไปในน้ำอันนี้ครับผมจัดไปโดดลงน้ำฟึบโอเคผมจำได้ว่ามันมีเพชรอยู่นะครับแถวๆนี้นี่ไงเจอเพชรแล้วเราจะขุดยังไงอะเนี่ยต่อบล็อกไปครับผมจัดไปครับโอเคเราต่อบล็อกมาถึงเพชรแล้วนะครับมาดูกันครับว่าเพชรหนึ่งเม็ดเราจะได้กี่บาทโอ้ เราได้พันห้าร้อยบาทเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โหเพชรก้อนหนึ่งได้เงินอย่างเยอะคุ้มเลยครับอุ้ยเหมือนตอนนั้นจะเจออีกสักก้อนแล้วจัดไปครับผมทำให้เราเก็บเงินได้ง่ายมากครับเอ้ย creeper อย่ามายุ่งออกไปโอเคเราก็ขุดดิ่งลงมาครับผมนี่ไงเจอแล้วจัดไปอีกก้อนเรียบร้อยตรงนี้มี obsidian ด้วยนะครับ obsidian จะได้เงินเยอะหรือเปล่าจัดไป obsidian ไม่ได้เงินเลยสักบาทโอ้โหแต่ลอง redstone ดูสิอู้ redstone ได้ทีละพันเลยนะครับเพื่อนๆอู้ redstone ก็รวยเหมือนกันจัดไปใกล้ครบ ห้าหมื่น แล้ว สี่หมื่นสี่พัน เหมือนตรงนี้ก็น่าจะครบแล้วนะจัดไปครับ สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน แล้วก็ทองอีกอันนึงครับผมจัดไปฟึบ ห้าหมื่น แล้วอุ้ยเราได้อะไรเนี่ยเพื่อนๆครับนี่มันคือชุดอะไรไม่รู้ครับผมลองเก็บมาสิอู้มันคือชุดสูทนะครับเพื่อนๆลองใส่ดูครับผมฟึบดูครับผมนี่ใส่แล้วยังรอแล้วชุดสูทไม่ใช่ธรรมดานะครับเพื่อนๆเอฟเฟกต์มันอย่างดีเลยนี่บวกแปดนะแถมมีป้องกันการ knockback ด้วยนะครับโอ้อย่างเท่ครับเพื่อนๆดูขีดที่เกราะผมมันเกือบเท่าชุดเกราะ diamond เลยนะอย่างดีและเป้าหมายต่อไปครับเราต้องหาเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาทครับเพื่อนๆซึ่งผมจะไม่มีทางวัดดวงอีกเด็ดขาดเพราะว่ามันเสี่ยงเกินนะครับตอนนี้เรามีเงินเยอะมากแล้วไปครับผมหาเงินต่อปับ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 โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราขาดตังค์อีกเพียง ห้าพัน เท่านั้นแต่ว่าอันนี้ครับผมผมเพิ่งรู้ว่ามันเป็นหมวกนี่ไงมันต้องให้มาครบเซตทีนี้พอเราใส่ปุ๊บเนี่ยนี่เราชุดเกราะเต็มหมดแล้วนะครับทีนี้เราก็เพียงแค่หาตังค์อีก ห้าพัน บาทเท่านั้นตรงนี้ monster มันเยอะมากเลยโอเคตรงนี้ขุดทองต่อเรียบร้อยอีก สี่พัน ครับผมอย่ายิงเราไปแล้วนี่ไงทองทองโอเคอีกนิดเดียวเท่านั้นครับ พันห้าร้อย อย่าไปยิงเราอย่าไปยิงเราอย่าไปยิงเรา rare piece อุ้ยขาดอีกสามร้อยครับเพื่อนๆนี่ไงได้แล้วปึ๊บแสนหนึ่งแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอะไรโผล่มาเนี่ยโอ้มีใครไม่รู้ครับถือปืนกำลังจะเข้ามายิงผมนะครับเฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยนายเป็นใครสวัสดีเรามาดีอุ้ยดูครับทุกครั้งที่มันยิงใส่เราทำไมเงินมันเพิ่มอ่ะเฮ้ยเนี่ยครับผมเราโดนยิงแล้วเงินเพิ่มอย่างนี้ก็ดีเลยสิยิงมาเลยโอเค ตังแสนสี่แล้วนะครับแสนห้าแล้วนะครับโอเคเหมือนเราจะต้องฆ่าซะแล้วจัดไปเฮ้ยนี่ไงบนหัวมันเขียนว่าคนรวยนะเพื่อนๆมันคือคนรวยถือปืนนี่เองเรียบร้อยครับผมอุ้ยเราได้ปืนมาด้วยนะเนี่ยมันคืออะไรปืนยิงเงินเหรอครับนี่ไงเจอซอมบี้พอดีเลยยิงดูครับผมอู้มเรียบร้อยอุ้ยตังเราเป็นแสนแปดเลยครับโอ้มันไม่ได้เงินเร็วขนาดนี้เนี่ยเหมือนยิงใส่อะไรเราจะได้เงินนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวตังเพิ่มไม่หยุดเลยดูตังผมครับยิ่งยิงเยอะยิ่งตังเพิ่มไม่หยุด <laughs> ตังสองแสนสี่แล้วนะครับเพื่อนๆซึ่งขั้นตอนต่อไปเนี่ยแค่มีตังสองแสนห้าก็จะมีอะไรใหม่ๆโผล่มาแล้วจัดไปยิงสักทีสองแสนห้าแล้วครับเพื่อนๆโอเค ได้อะไรมาใหม่ครับเนี่ยมันเขียนว่าวงล้อครับผมถ้าได้สีแดงโหตังลบไปแสนนึงแต่ถ้าได้สีน้ำเงินได้สีน้ำเงินไม่มีอะไรได้สีม่วงได้สองหมื่นแต่ได้สีเขียวได้สองแสนเลยครับผมมันเล่นยังไงล่ะเนี่ยอ๋อนี่ไงครับเพื่อนๆนี่คือไข่วงล้อนี่เองจัดไปสิครับอุ้ยเหมือนเราห้ามโดนสีแดงนะถ้าเกิดเราโดนสีแดงเนี่ยเงินเราจะหายไปแสนนึงเลยนะครับต้องสีน้ำเงินกับสีเขียวเท่านั้นนะครับสีฟ้าไม่โดนอะไรจัดไปสีอะไรโอ้ เราได้ตังค์มา สองหมื่นนะครับแสดงว่าเราได้สีม่วงนี่เองขั้นตอนต่อไปเราต้องมีเงิน ห้าแสนซะด้วยผมไม่อยากไปขุดเก็บเงินอีกต่อไปแล้วเพราะฉะนั้นจัดไปครับผมสีเขียวเท่านั้นสีเขียวเอ้ยโอ้ ได้สองแสนแจ็คพอตแตกครับเพื่อนๆเอาละครับเราไปเล่นข้างบนดีกว่าเสกวงล้อจัดไปฟืบเรียบร้อยครับผมซึ่งเราต้องได้สีเขียวกับสีม่วงนะครับถึงจะได้เงินส่วนสีฟ้านี่คือไม่ได้เงินเลยแต่ถ้าเป็นสีแดงคือเราเสียเงินแสนหนึ่งจัดไปครับผมหมุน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 ไม่เสียแสนหนึ่งโอ้ตังค์ลดเหลือแสนแปดซึ่งการที่เราจะไปต่อได้เราต้องมีเงินห้าแสนเลยนะครับไม่ได้หมุนสักทีสิอ้าวได้มาสองแสนครับผมยังไงก็คุ้มขาดอีกแสนสองเท่านั้นครับเราจะได้ไปต่อซะแล้วจัดไป อ้าวสีฟ้าครับไม่มีอะไรนะต้องหมุนต่ออีกสักทีครับอย่าสีแดงโอ้โหได้สีฟ้าอีกแล้วไม่ เหลือสองแสนแปดแล้วหมุนหมุนสีเขียวสักทีสีม่วงครับผมได้ สองหมื่น จัดไปสีเขียวเรียบร้อยห้าแสนมีเหรียญตกลงมาเต็มเลยซึ่งถ้าเกิดเราเก็บเหรียญนี้อู้ได้เหรียญละสองหมื่นเลยนะครับเพื่อนๆโอ้เก็บเร็วเก็บเร็วเก็บเร็วเป้าหมายต่อไปเราคือเจ็ดแสนห้านะครับเพื่อนๆเก็บเร็วโอเคกับมาริโอซึ่งเหรียญนี้มีเพียงแค่ไม่กี่วิเท่านั้นนะครับแล้วมันก็จะหายไปหกแสนห้าซะแล้วหกแสนเจ็ดแล้วครับผมรีบเก็บเร็วครับหกแสนเก้า เจ็ดแสนหนึ่ง เจ็ดแสนสามเหรียญเดียวไม่ เหรียญหายไปต่อหน้าต่อตาแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะเราต้องการอีก สองหมื่น เท่านั้นอีก สองหมื่น ไม่เป็นไรครับผมหาเองได้ครับสบายๆแค่ สองหมื่น โอเคครับ สองหมื่น เราใช้ปืนนี่ยิง monster ได้ไหมโอเคได้ครับผมนี่ไงยิงกันได้เงินโอเคได้มาแล้วเดี๋ยวเราได้อะไรครับเนี่ยอุ้ยเราได้ดาบเงินครับเพื่อนๆเราจะได้เงินถ้าเกิดเราใช้ตีจริงเหรอเนี่ยโอ้โหเราทำให้เราวิ่งเร็วมากขึ้นด้วยนะครับโอ้ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยมีทั้งชุดมีทั้งดาบเดี๋ยวลองฟาดดูซิว่าเราจะได้เงินสักเท่าไหร่เชียวจัดไปครับผมปู๊บอู้ฟาดแล้วได้เงินจริงด้วยครับเพื่อนๆปูมจัดไปสิครับโอ้โหฟาดแรงมากทีเดียว creeper ตายเลยจัดไปปุ๊บทีเดียวตายหมดทุกตัวครับเพื่อนๆนี่ไงโป๊โอเคครับเพื่อนๆเหมือนเราจะต้องไล่ฟาด monster จนกระทั่งมีเงินครบหนึ่งล้านครับอยากรู้ว่ามันจะมีอะไรเวลาขีดด้านบนเต็มแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจัดไปครับผมไล่ฟาดครับโอเคครับมาใกล้ครบหนึ่งแสนแล้วโอเคครับผมจัดไปคุณรัวหนึ่งล้านแล้วนะครับผม victory เรียบร้อยแล้วเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเอ้าไม่มีอะไรเลยครับผมโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ